นี่ครับเขียด โอ้เขียดไปแล้ว ใหญ่เลยบักนี้ เอา
Hold me close till I get up. Time is barely on our side.
อืมเอาแล้วเว้ย เคาะเด่นๆครับ
I don't wanna waste what's left.
อืม บ่ใหญ่ครับ
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust.
บ่ใหญ่ครับบ่ใหญ่ น้อยแห้งตัวนี้
No, I don't wanna waste what's left.
โอ้ย เล่นเล่นได้ใจจัดเฮ้ยสวย
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
ใส่ดีเลยครับ คิวดีได้
And on and on we'll go.
สี่แต้มครับ เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่ สวยร่วงครับ สวัสดีครับสวัสดีนานาตกปลาทุกท่านกันด้วยนะครับตอนนี้มาออกไม้หาโมงเย็นครับหาโมงถึงหกโมงนะครับ มาแต่ตลาดนะครับ ใจเขียดมาครับ ลองดูครับว่าจะกัดบ่แถวนี้เหยื่อปลอมบ่กินนะครับ ไม่มีน้องๆคอมเมนต์ว่ามันเป็นไม้ไฟดอกนี้มันเป็นไม้หลวงนะครับนี่เฮ้เบิ่ง ไม้หลวงเป็นอะไรอยู่นี่นี่ นี่ครับนี่น้อง แล้วก็เป็นทางครับนี่แล้วเป็นคลองนี่คลองนี่ นี่จะเป็นไม้หลวงนะครับนี่ เห็นบ่เสาไฟนั่นนะเสาไฟ เสาไฟครับ นี่มันเป็นน้องไปทางนั้นครับน้องหลวงครับเสาไฟเป็นเฮือนเขาเจ้าครับ แต่ก็ผมตกน้องเขาเจ้าอีก ประมาณน่ะ เขียดครับผมเกี่ยวนะครับเกี่ยวตาเกี่ยวขาครับมันยังจะเหนียวนะครับเบ็ดเบ็ดหนึ่งโอนะครับ โนสลิงลองดูครับ นี่ครับเขียด โอ้เหียไปแล้ว ใหญ่เลยบักนี้ เรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันน้องไส้ เขามาหนีนะครับจริง ลงล่วงไปกระถือตัวนี้ จะเล่นวดโหดแม่นบ่ นี่ครับ <laughs> มึนจัด แต่มันตายนะครับมันมีตัวตัวเหงาๆเนี่ยก็เลยเอามาตี เขาไปตีมือใหม่ครับ ไปลองดูครับ ไม้นี่นะมีตัวใหญ่แต่ว่า มันบอกขัดเบ็ดปานใด แต่ว่าเหยื่อปลอมนี่บ่เอาเลยครับ เขียดก็พอได้อยู่แต่ว่าตัวน้อยมันกัด ที่นี่ก็ห่วงนะครับไม้แต่ก่อน เจอผมก็ไปสองเสือเศร้าเลย ไม้หลวงก็ยังห่วงอยู่ไหม ห่วงทำเพื่อ กบกาบาเลยครับนี่ ปลาออกไปเลยครับไม้นี่ก็ต่อกันกับไม้เมื่อกี้ ก็ห่วงคือกันครับ ทั้งที่น้องอย่าฟ้องอยู่ข้างในนะครับ มันจะเป็นเขตของเขาเจ้านะครับ ที่ว่าห่วงเสย อย่างบู้ เขียดร่วงกับหัวเฉยเลย ไม่นี่ก็บอกกินครับ เหยื่อปลอม แต่ว่าเขียดก็ได้อยู่ แต่ว่าเขียดกัดแต่ตัวน้อยๆครับมันกัด ตัวใหญ่ใส่งามมันบ่กัดเลยป่า มันส่งแต่ลูกกระจอกมากัด ตูม เหมือนตาม วุ่นตามดีๆแต่ว่าน้อยแฮง อืมเอาเลยเว้ย เคาะเด่นๆครับ ยำนานนะครับไม้นี่ เรียบร้อยครับ แรกเข้าพี่เลย นี่แต้มแรกครับนี่ เต็มคำ โดนจนไดครับ ยำพักหนึ่งอยู่ครับ ยำไม้เก่าอยู่ครับ ยำโคตรหน้านะไม้ในกระไดก็จะกัด เคาะเล่นๆนะเมื่อกี้ ใส่พับเลย ปกติจะบอกกินจะว่าเคาะ มันปลากับมีหลายอยู่นะ แต่สิกัดจะกัดอย่างยากเนี่ย อืม บ่ใหญ่ครับ บ่ใหญ่ครับบ่ใหญ่ น้อยแห้งตัวนี้ โอ้แดนยาวเลย ตัวนี้ถ้าสิยำตอนนี้ที่ยำคือแดนยาวเลย แลนเลยครับ นี่เรียบร้อยครับ แต้มสอง <laughs> นี่ครับเรียนแบบยาวนี่ตัวท่อนี่ <laughs> เก็บคือเก่าครับ เขียดตัวเดียวได้สองแต้มแล้วครับ ใส่อีกอยู่มั่งนี่ ใกล้ขาดแล้ว เริ่มสิเปื่อยแต่ก็ลองจู กลับไปกลับมาอยู่เลยครับ มามาเนี่ยบ่กัดเลยไหม มีสิเสื้อไผ่ใส่โลมั้ง โอ้สีตรงจัด โอ้ย สภาพ ว่าแล้วดิข้างบน เขียดขาดเลย ลองไม้นี้ดู เห็นบ่ตายแล้วเขียดนี้ สิตายเดี๋ยวง่ายถอมแมงแยงเมื่อกี้ แต่เอาขึ้นมาโดดดองๆนี่ยังวะ ไม้นั่นกะ ยำต่อนะครับ ไม่ยำอีกไม้หนึ่ง ก็เลยเอามาเลย ไม้นี่กับผมกินนี่กันครับเหยื่อปลอม มาตีสองสามมือ ที่ว่าได้ไม้นี่ ตัวผู้เขียดเนี่ย มันจะกัดแค่ที่เด็กแหละไม่ไม้พอ เดี๋ยวผมตีให้มันอมน้ำก่อน ครับผมมือหนาค่อยมาต่อกันครับนี่ก็ค่ำแล้วครับ ผมบอกเลยเวลาชั่วโมงหนึ่งมันบ่พอครับ <laughs> มือหนามาต่อกันครับในสองแต้มมื้อนี้โอเคแล้ว มาครับมาต่อกันครับช่วงเย็นๆแถวบ้านซึ่งจริงๆแล้วมื้อนี้ผมไปมาแล้วครับแห้ว ตีเขียดนี่นะครับบ่กัดเลยไอ้ทางน้องไห้นะบ่กัดจักโตขี้ร้ายแฮง ผมก็ได้กลับมาครับไปสองชั่วโมง เขียดก็เริ่มตายแล้วครับ โคตรแห้งปลาบ่กัดเด็ดเลยครับขนาดเขียดแท้ๆก็เลยว่าหาเก็บแถวบ้านดีกว่าครับ ลองดู เกี่ยวขานำครับมันจังสิได้เหนียวๆ ไปแบบไกลน่ะ ไม่ได้สักตัวครับพี่น้อง หาเก็บแถวบ้านมันครับถ้ามันกัดนะ สบายเลยครับมีแต่ปลาหน่อยๆ หน่อยๆนี่แหละ ดีกว่าบ่มีแนวกินให้แมวครับ พอได้ปิ้งให้แมวอยู่ พอได้ปิ้งให้แมวอยู่หน่อยๆก็ได้ มันสิบ่ออกไม้ก็คือพอแมวก็ต้องออกไม้ครับ แมวอยู่บ้านมันมากินปลามากกว่าเนื้อหมู เนื้อหมูมันบ่ค่อยกิน เห็นบ่หน่อย เอาเบิ่งให้มัน หน่อยแห้งครับบ่แล่นเลย กำลังกินครับเดี๋ยวลากมาข้างหน้าก่อน เห็นบ่ <laughs> เอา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 สู้สู้ วิ่งไปเลยเห็นบ่ น้อย มันว่าตั้งเกินอยู่ ไม่ไม่ไม่หาเขียดหน่อยๆก่อนครับ เขียดตัวน้อยๆอยู่ไส้เบอร์ นี่พอดีทำเลย ตีบ่ออก <laughs> น้อยจัด น้อยแห้งกับเมื่อกี้น้อยอีดิ ยังไงกับปลากัดหรอวะ ปลาเขาต้องสิกัดกับมือนี่ มามา เทน้ำเขากันครับ แต่กับบ่หวังว่าสิได้หรอกครับมันน้อยแห้ง นั่นเห็นบ่ <laughs> ซ้ำนี่นะใหญ่กว่าผมมืออยู่ดอกไปนะครับ ยาวยาวครับยาวยาวไปใส่นอไปใส่นอ โอ้เศร้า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 เปลืองเขียด หน่อยพ่อลูก <laughs> ที่ต่างกับท้ามันแสนสับผลละ ไม่นี่กับปลาอยู่หน่อยๆอุ้ย ไม่เดียวเลย มาหน่อยแล้วตัวนี้ นั้นมาข้างหน้าเลย โอ้ผักบุ้งคือลายเดียวทำไม ถ้ามันตูมนะผักบุ้งมันโดนแล้ว เรื่องที่จะตามมาข้างหน้า ปกติผักบุ้งมันจะอยู่ริมๆฝั่งครับไป อันนี้ก็มากลางหนองเลย โอ้ปลาตัวนี้ไปเลย อืม ริมริมใดใจจัดอุ้ยโดน ใส่ดีนะ โอ้ โดนครับ โดนครับ นี่ใส่ดีเลย ใส่ตึงๆเลยครับ นี่ นี่ครับ ใส่ดีเลยครับสี่ขีดได้ครับ เป็นแต้มครับ ใหญ่ๆป้าใหญ่ โดนครับ ไม้นี่นำเขาแบบสวยจัดเลยครับ แต่ว่ากาดเนี่ย ต้องยับโรดหน้านะครับถึงจะได้ตัว อุ้ยไปเห็นหมดเลย ตื่น ไม่เดียวเลย ไม่เดียวเลย <laughs> โว้ย สินะ เขียวก็เขียวก็เบิ่งเอาครับ หลังเฮียซื้อจึงตื่นพี่ เขียดแท้ๆตื่นนะ ใช่ล่ะ ตีแปดสิบแปดไม้เลยครับ ปลามากินเลย ลองกลับมาที่เดิมดูดิ เยี่ยมคนนี้ก็ไปกลับมาอยู่คนนี้ ก็โอเคครับนานาพอแล้วครับ วันนี้ครับหกโมงนะครับตอน กันอยู่ตัวเดียวป่ะโอ้กันอยากแห้งขนาดเขียดนะครับ รถเหี่ยวไปครับใส่ตึงๆอยู่ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ